การเห็นที่ถูกต้องเห็นธรรมกายในท้องของตนเอง เพราะที่ศูนย์กลางกายของเรามีสภาวะเป็นสุญญตา มีลักษณะกว้างใหญ่ไพศาล ประดุจท้องฟ้าปราศจากเมฆ มีสภาพขาวและใส ธรรมกายใหญ่เท่าไหร่และมีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่บรรจุเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม การเห็นธรรมกายเป็นการเห็นด้วยใจไม่ได้เห็นด้วยในตาของมนุษย์หยาบ เพราะถ้าเราหลับตาแล้วใจจะเปิด ถ้าตาไม่หลับใจก็ไม่เปิด เห็นธรรมกายได้รอบตัวทั้งด้านบนด้านล่างด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ธรรมกายนั่งในท่าขัดสมาธิกายมนุษย์หันหน้าไปทางใด ธรรมกายก็หันหน้าไปทางนั้น การนำไปใช้นึกให้เห็นธรรมกายในท้องของตนเองเนืองนิด โดยแบ่งใจออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งใช้ในภาระหน้าที่ประจำวัน อีกส่วนหนึ่งให้นึกดูดวงธรรมในท้องของธรรมกาย เมื่อมีทุกข์ภัยอะไร ให้ส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมของธรรมกายแล้วอธิษฐานให้พระองค์ทรงช่วย การรักษาธรรมกายเมื่อเห็นธรรมกายแล้วให้รักษาไว้จงดี วิธีการรักษาก็คือ กำใจหยุดและนิ่งกลางดวงธรรมในท้องของธรรมกาย ให้เห็นธรรมกายขาวใสแจ่มสลัด รัศมีมีในทุกอิริยาบถทั้งยืนเดินนั่งนอนธรรมกายก็จะคุ้มครองรักษาธัมโมหเวรคติธรรมจารี แต่ถ้าไม่มันนึกไม่มันดูไม่มันหยุดไม่มันนิ่ง การกระทำเช่นนี้ถือว่าไม่บูชา ธรรมกายก็จะหายไม่เห็นอีกต่อไป เราก็จะหมดที่พึ่งทางใจ นับเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิต ถ้าดวงธรรมใสสะอาดและองค์ธรรมกายจรัสแสงแจ่มใส แปลว่าชีวิตของเราจะรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า แต่ถ้าดวงธรรมสูบซีบมัวไม่ผ่องใส เป็นผลให้ธรรมกายไม่ใสด้วย บ่งถึงว่าวิชาของเราเสื่อม ทำมาหากินไม่เจริญ จะมีอุปสรรค จะมีโรคภัยเบียดเบียน